เป็นคนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยข้าวเหนียวส้มตำแต่คนอีสานนะจ๊ะ <laughs> อีสานจำได้อีสานอีหลีเอาหรอนี่ละโอ้ยเบิ่งอาหารคนอีสานมาที่นี่สิเฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้เดี๋ยวเด้อมึงเด้อเบิ่งเด้อจอบถ้าเบิ่งคนอีสานเขากินอีหยังอันตุ้มมึงกรุงนี่กินบ่ไม่กินบ่จังซี่ก็มึงกรุง <laughs> บอกมาดับชูน <laughs> เป็นทรงที่หยิดเขียดบอนเศร้าอยู่ <laughs> บ่สูนละความคิดไปความคิดมัน <coughs> เด็กเขากำลังแบบไฟแรงยังไงอ่ะรู้เท่าไม่ถึงการ <laughs> ตามสเต็ปรู้เท่าไม่ถึงการโอ้ยเนาะ <laughs> กราบสวัสดีงามครับพี่น้องชาวไทยทุกคนรวมทั้งชาวอีสานทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ป๋าเชาว์กะมีโอกาสอ่าแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาค่อนะครับแล้วก็แจ่วปลาเซาเนี่ยแหละกินนำกันนี่ครับแจ่วปลาเซากินนำกันเนี่ยแซ่บๆครับแต่ตอนนี้ลืมอย่างหนึ่งก็คือลืมซ้อนนะครับบ่เป็นหยังนะครับลืมซ้อนเฮาก็เอาบ่วงละกันนะครับใส่บ่วงตัวนี้ก็ได้มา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 พี่น้องอย่าเว้าหลายใหญ่ห้างกินข้าวนำกันอย่าไปหัวซ่าเขาเถอะซุ่มอันนั้นอันนี้นะโอ้ยโอ้ยเนาะใส่ของแท้พี่น้องใส่ของแท้หรือใส่ปลาคอของแท้โอ้ยเนาะเนี่ยอืมก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกครับพี่น้องมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งคือเก่าละเด้อบัดนี้แปดร้อยเก้าสิบรวมส่งนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจียวบองปลาเศร้าเนาะเป็นเจียวบองปลาเศร้ามีหอดตอนปลาแดกกระปุกละร้อยตอนนี้โปรโมชั่นซื้อสามแถมหนึ่งได้สี่กระปุกสามร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะจ๊ะนะจ๊ะขี้เดียดมองนี่เด้ <laughs> มองนะจ๊ะนะจ๊ะนี่แหละเอ้ยเนาะคำแรกแหกหมานครับพี่น้องอยากโซ่อยากโซ่เพราะว่าตัวหนึ่งมันมีตอนเดียวอืมฮ้อนฮะฮ้อน <laughs> ต้องเป่าซะก่อนนะจ๊ะ อืม อาสิเฮ็ดเฮ็ดเสียงเจ็บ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 หลายเขาสิว่าคนอีสานอีกเด้อ <laughs> สร้างดอก สนใจตัว ลูกอีสานของแท้เนาะ บ่ได้ขอเขาไผกินเด้อล่ะ อืม กับลูกโดดน้ำพี่น้องเอ้ยลูกโดดน้ำเนี่ย จะมันเข้ากันครับ ถามอีหลีพี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งปลาอยู่จังหวัดใดเนี่ย พวกเจ้าสั่งซุ่มนั่นคือผมบ่ <laughs> อยู่จังหวัดใดเนี่ยโชว์ตัวนะคนอีสาน <laughs> สั่งคือผมบ่ผมถามอีหลีผมก็คือช่างมันแห้งแท้ ช่างช่าง <laughs> อืม อืม แน่ ดูแต่นิ้วเดี๋ยวเขาก็สิว่าคนอีสานอีกละ ประกอบจำตาได้บาดได้เนาะ ที่มันโพดที่มันโพด สิว่าคนคักเนาะ สิไปออก อิหยังก่อน ยู บี ซี ซี เอ็น เอ็น ผุน <laughs> บ่ไปดอก รายการนุ่มกันไส้ กูสิไป ซี เอ็น เอ็น ยู บี ซี <laughs> เกาเสียวมึงไปออกกันซะแตกงาน กอกจำตาเงี้ยบาดเด้อ พวกรู้เท่าไม่ถึงการ โอ้ยอันนี้ก็จะมัน กินจับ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  นี่แหละเขาว่าคนอีสานก็จังซี่แหละ ย่ำกิน <laughs> เออก็ของไผของมันเนาะสไตล์เป็นสไตล์มันในการกิน อืม เอาผัวแต่เด็กท้องไม่มีพ่อคนว่าอืม มันสีปลาแดกคือกูบ่ กินข้าวมึงกล้าดูดนิ้วคือกูบ่ อืม มึงกุ้ง มึงกินแก้มปลาคอกูบ่เนี่ย เห็นว่าได้กินลูกโดดคือกูบ่คนมึงกุ้ง จักไปให้ ความสำคัญมันเฮียงดอกเนาะ บ่ด่าคลิปนี้บ่ด่าเศร้าด่าแล้ว มีพี่น้องด่าแท่นหลายแล้ว บ่ด่าดอก เอาตามนี้แหละพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ คนอีสาน <laughs> ใครเนี่ยคนอีสาน